ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกับยูพีอีกแล้ว เช่นเคยนะครับนะอาก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่กันด้วยอ่ะสวัสดีรอบเช้าวันนี้ Good morning ทักทายกันนะครับนะเออเมื่อวานโอ้โหเปิดวันมาไม่ค่อยจะดีแต่เมื่อวานจบสวยนะเออนะสรุปทำไปทำมารอบเย็นกับรอบค่ำเราได้ตังค์เฉยนะครับนะอ่ะกดเข้ามาอีกแล้วนะช่วงนี้บอกเลยเป็นของดีแอบแอบช่วงนี้นะรู้สึกว่าเล่นแล้วได้ตังค์บ่อยช่วงนี้เออมาสองรอบได้สองรอบเลยก็เลยมาซ้ำรอบที่สามนะครับนะ Way of Qilin เออนะเจ้ากิเลนช่วงนี้เหมือนจะกลับมาโอเคแล้วก่อนหน้านี้ที่พี่คิงด่าไปก่อนหน้านี้นี่เราไม่ได้เล่นกันเลยน่าจะครึ่งปีได้นะแต่ก็ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มกลับมาโอเคแล้วพี่คิงว่าตัวคูณจากที่เล่นดูสองรอบเนี่ยนะคูณดีหมุนเยอะในระดับหนึ่งนะไม่ได้สิบ สิบ สิบสี่ สิบห้าหมุนคูณอะไรอย่างนั้นมันก็เก้ากับสิบหมุนนั่นแหละก็ถือว่าโอเคแล้วนะอ่ะโอเคไม่ต้องพูดเยอะอวดเลยเอามาห้าร้อยพอ test ดวงกันก่อนเออไม่ใช่อะไรหรอกวันนี้นะไม่อยากเปิดหัวเยอะเดี๋ยวบอกมั่นใจมั่นใจมากเอาอีกชิบหายกันอีกเออเดี๋ยวบอกมั่นใจมั่นใจมากไอ้เหี้ยดูดยู่อีกนะแต่เหมือนที่บอกแหละแล้วแต่นะแล้วแต่วันบางทีพี่คิงอาจจะมาสองวันแล้วมันอาจจะเข้าดวงพอดีนะอืมเนี่ยพอเหมือนวันเนี้ยเหงาเหงาอยู่นี่ไม่เหงาเท่าไหร่อืมอืมอืมอุ้ยโอเคพอแล้วแปดสิบหวดเลยเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเห็นไหมเห็นไหมสิบหมุนคูณสามเนี่ยพี่คิดว่าตัวคูณอย่างเงี้ยมันโอเคแล้วถ้ามันสิบหมุนขึ้นไปแล้วมันคูณสองอะไรให้ทุกรอบเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะเหมือนที่บอกก็คือเนี่ยเท่าที่เรามาช่วงหลังมันประมาณนี้นะก็เลยเข้ามาบ่อยช่วงนี้ก่อนหน้านี้พี่คิงไม่ได้เล่นเลยนะมึงจะเห็นว่ากูไม่ได้เล่นเลยเป็นปีเกมนี้นะอืมไหนมึงหมุนจุ๊บอุ้ยอ่าไม่ได้เหรออ่าแฟบสิบช่องสาม เอ สามโอ้โหเยี่ยมาเป็น J แถวตรงเอออุ้ยเออนั่นแหละมาแล้ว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 ดอกนี้ไอ้อะโดยอะโดยอ่ะไม่ได้ถุงเนี่ยเยี่ยมันขาดช่องสองอ่ะโอเคได้ J สร้อยสามสร้อยโอ้โหแม่ไม่ลงสักหน่อยแล้วลูกอืมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหแปดบาทคิวสามอะดื้อแม่งลายแบบลายเต็มกระดานนี่ว่าว่าหลายดอกแล้วนี่คูณที่สองแล้วไหมครับสี่หมุนอย่ากวนตีนขอร้องอืมอย่าให้เสียแรงอวยอืมเยอะคูณยี่ห้าเนี่ยเอาจริงได้แล้วเนี่ยเอาจริงอืมคำนวณดีๆหน่อยลูกเอ้ยเคเคไอ้เหี้ยมึงอยากกวนตีนดิโอ้โห ไอ้นี่แหละ แป๊บ เค สามลูกพ่อสวยๆนั่นแหละสวยเออโอเคมาแล้ว อะดูยไม่แถมสักหน่อยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม บอกแล้วช่วงนี้ เล่นได้คูณมันพอสมควรนะ เอ้ยอืม โอ้แต่วันนี้เปิดมาช็อตสวยๆหลายดอกเนี่ยเหี้ยวืด ได้มาร้อยห้าสิบเป็นครับไม่แย่ไม่เร็ว ไอ้เหี้ยแต่ดอกแบบนี้เมื่อกี้สวยๆว่าวเฉย อืม แต่กิเลนถ้าเน้นเนี่ยมัน เบิ่มเบิ่มจริงๆมันจะต้องวายสองคู่ติดกันหรือไม่ก็แบบเนี้ยสองสี่เงี้ยพอมันแตกมาปุ๊บแล้วมันรวบทีเนี่ยมันจะแพงมากนะ แต่เท่าที่ดูไม้แรกเห็นไหม คูณสามสิบนี่ก็ถือว่าเวลิกูดแล้วสำหรับเรา อืมเมื่อกี้เกือบเข้าฟรีไป มาซื้อเลย นี่ห้าตัว ย้ายเสียแรงอวย อย่าโอ้โหเหี้ย แม่ทีนี้มึงก็มาแน่นที่การคูณเลยนะเจ็ดหมุนคูณสี่ป่ะครับ ไม่ค่อยอยากได้คูณเลยพอคูณเยอะแม่งไม่ค่อยคำนวณสัตว์อยากได้หมุนเยอะกว่า อืมเห็นไหม อืมเห็นไหม ประตู เออไปแล้วสี่ฮะ ชิบหายไอชิบหายศูนย์บาท โอ้ ไอ้เหี้ยศูนย์บาทจริง กูว่าแล้วโอ้ ประจำเลยสัตว์พอคูณเยอะๆเนี่ยกูไม่ชอบเลยคูณสามคูณสี่เนี่ย อืม เปรตจริง อืม เอ้ยเอาได้สิบเฉย โอ้ด้านนอกคำนวณเหงาอยู่นะวันนี้ อ่ะ อืม ปึ๊บอ่ะ รวบอืมเหลือไว้ทำไมช่องหนึ่ง แม่งว่าโดนเนี่ยมีสิทธิ์ ตัวอ่ะโอเคห้าตัว คูณไม่ต้องเยอะเพื่อนเน้นหมุนเน้นหมุนโอเค โอ้โหที่อย่างนี้ไม่มีคูณไอ้สัตว์ โอ้ทำไมวันนี้มันไม่ เขาเรียกอะไรวะ มันไม่สมมาตรเลย เออ อยากได้แบบไม้แรกอ่ะสิบหมุนคูณสองคูณสองอะไรอย่างเงี้ยอืม เอาแล้วไปแล้วสาม เออ ช่องหนึ่งอะดุย คำนวณก่อนลูก คูณไม่เยอะเน้นคำนวณก่อนตอนนี้ แป๊บแป๊บอืม อ แม่เนี่ยถ้าตอนคูณสี่มึงคำนวณนี้เราก็พอได้ใจชื้นหน่อยไอ้สัตว์มึงเล่นว่าวหมด กิเลนเนี่ยถ้าคูณเยอะเนี่ยมึงตีไว้เลยกลมๆว่าน่าจะโดนแดกเออพี่คิงเล่นมาเนี่ยนะคูณสามขึ้นเนี่ยกูรู้สึกว่าจะติดว่าว ต้องประมาณคูณสองนี่แหละแล้วสิบกว่าหมุนเนี่ยกำลังดี อืม ตายโอ้โหวันนี้ ไม่เป็นดั่งฝั่งฝัน เรียบร้อย สองหมุนมาปึ๊บรอดมา คำนวณดีๆหน่อยลูกเอ้ย โอกาสสุดท้ายเหี้ยเหลือแค่นี้แหละ อืมโอ้แต่ก็ยากกูดูทรงว่ายาก เออ เอ้ยน่าจะต้องเติมเพิ่มมันครับ ดูทรงดูทรงแล้ว น่าจะต้องเติมมาสู้ ไม่สู้ก็สีอือหือ เรียบร้อย อืม เขาฟรีสักทีมานี่แบบนี้ไอ้เหี้ยคุณจะมาเมื่อกี้มึงควรจะอยู่ด้านในอะโดย อืม ปึ๊บ นี่โอ้ยี่สิบ scatter จบเลยถ้าเข้าลงจบเลยจบสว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 ยไอ้สัตว์จบไม่สวย มาเร็ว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  แป๊บแป๊บแป๊บโอ้โห สักกะหมาโอ้ช่องเหลือเป็นโหล อืม อืม โอเค ไม่ได้ อือหือ ซอยสองอ่ะหกบาทเองเหรอ โอ้ scatter ได้ลุ้นสองรอบเองนะวันนี้นะ เออไอตอนรอบตอนรอบแรกที่มามันก็ไม่เหลือช่องไอเมื่อกี้แม่งก็นึกว่าจะลงแบบ ปึ๊บฟับปึ๊บฟับให้แต่สรุปเป้า อืมวาย มี ไม่มี อืมน่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวเติมเพิ่มสักสามร้อยแล้วกันมากดซื้อ bet สี่ดูสักรอบหนึ่งถ้ามันไม่จ่ายพอก่อน แสดงว่า อุ้ยเอ้ย เอ้ยอะโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยยังได้เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วไอ้แล้ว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 ไอ้เหี้ยมันลงมาสิสัตว์ลงมาโอ้โหช่องเหลือเบอร์เหลือเยอะ ปึ๊บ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 โอ้โหลงเถอะเพื่อนลงเถอะเพื่อนเอ้ย ไอ้เหี้ยเคเจกูก่อนช่องสองมาอ่ะโอเคได้เจไปแล้วโอ้โหช่องเหลือเป็นโหลไอ้สัตว์ ลงมา ลงมาเถอะลูกคนกันเองคนกันเอง โอ้โหไม่ให้เพื่อนครับ เย้ย ไอ้เหี้ยช่องเหลือครึ่งจอ ใจดำเหลือเกิน อืม จะรอดจะรอดจะรอดนี่สรุปไม่รอดนะนี่ มา ไปเบ็ดสิบดู เผื่อแตกนอกฟึบฟับนี่นี่ช่องสามนั่นแหละเผื่อแตกนอกฟึบฟับสิบโอเคโอ้ยอย่ามีตัวเหี้ยมั้งอ่าคิวยังดี อย่าว่าวโอ้โหไม่น่าว่าวเลย ที่จริงอาจจะได้ลุ้นซื้อสักไม้ถ้ามันแตกรวบสวยๆเมื่อกี้ เออไปเล่นไปกูแตกมาเป็นร้อยเนี่ยเออ อืม อืมมา อุ้ยเอาไม่ได้เลย โอ้วายว่าวเก่ง อืม อืมโอ้ต้องเรือสามมันครับไม่มา เอ อืมหม้อมาเฉย เคสามไม่ได้ อืม อืม โอเค อ้าวยังไม่จบ อ่ะ เดี๋ยวเติมสักสามร้อยเหมือนที่บอกไปแล้วเรามาลองซื้อดูถ้าไม่จ่ายสรุปวันนี้ก็ ไม่ค่อยโอเท่าไหร่เพราะว่ามันสามไม้เมื่อกี้จ่ายมาไม้เดียวเองแต่ไม้แรกก็ได้กำไรไม่เยอะเนาะอ่ะแป๊บนึงนะครับ มาสามร้อยสุดท้าย ความหวังหมู่บ้านอยู่ที่ไม้นี้แล้วนะไม่จ่ายกูจะไปกินกาแฟแล้วเนี่ยไป แม่เอ้ยสี่ตัว ปึ๊บปึ๊บโอเค แม่กำลังดี สิบเอ็ดคูณสอง ลูกพ่อ ลูกพ่อ อย่าให้ผิดหวัง อย่าให้ไอ้เหี้ยเรือมาไอ้เหี้ยเรือนี่ไม่เคยคำนวณเลยนะเออ เคอายาโอ้โหแม่งมาเบาอืมดอกละสิบบาทนี่ต้องมาสักคูณแบบ สิบยี่สิบอย่างนี้ มาลูกพ่อ มาลูกพ่อ อ่าเจโอเค อุ้ยได้ผักด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหอย่าลงซ้ำสิลูกไม่เอา มาโอเคได้หนึ่งหมุนมาโยนโยนไว้ก่อน โยนโยนไว้ก่อนอ้าว โอ้อย่าเว้าอย่าเว้า อย่าเว้า ไม้แรกนี่กูโม้ไว้เยอะเลยอืมเอา เคอ่าโอเคได้เคซอยหนึ่งลูกซอยหนึ่งฟึบฟึบอือหือ น่าจะเรียบร้อยดูทรงแล้วนะครับ อ่าเค เอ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 ไอ้เหี้ยเออายาเรืออีกแล้วโอ้โหแม่งมาทำส้นตีนอะไรเนี่ย ขวางหูขวางตากูจังเลยวันนี้เรือเนี่ย อืมเรียบร้อย ผลสุดท้าย อืม เปรตจริงโอ้โหลายสวยๆเสือกลงเรือมา อืม ปึ๊บอืม อุ้ย อุ้ยอ๋อดู เจคู่แล้วไม่จุ๊บจุ๊บสักหน่อย อืม คิวไม่ได้ มันรู้สึกกรอบทองกูไม่ได้เลยวะเนี่ยอืม อืมนี่มาแล้วพูดปั๊บมาปุ๊บแม่สิบหกบาท แม่นะ อืมโอเค น่าจะ ไม่รอดนะครับวันนี้ไม่ใช่วันของเรานะแต่ก็ไม่ไม่เป็นไรแปดร้อยยังพอทำใจเล่นได้เพราะได้มาสองพันแล้ว ไม่เป็นไรแต่เท่าที่ดูก็นะไม้แรกมันจะมาประมาณนั้นแหละเออเท่าที่ลองมาช่วงสองสองรอบเนี่ยก็มันจะมาประมาณไม้แรกไอ้เหี้ยนี่มันมาหลุดแนวมาแต่ก็เหมือนที่บอกไปมันแล้วแต่ช่วงด้วยนะ วันนั้นเราอาจจะมาแล้วมันเสือกกระจายขึ้นมา อืมเนี่ยแต่เท่าที่ดูก็คำนวณมีอยู่นะเห็นไหมนี่นี่ นี่นี่นี่ไอ้ยา อืม อืมไอสัตว์เรือมาอีกแล้ว อืม อืม อุ้ยอ้าวไม่ได้เลยเลย โอเคแยกย้ายอ้าวไอสัตว์กดไม่ติด อืมอุ้ย เนี่ยมันยังไม่ยอมปล่อยกูเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เป็นความกวนตีนอย่างหนึ่งเนี่ยอืมเห็นไหม เจสองอืม เจสองโอ้ เขาฟรีสักทีไปลูกไป เหลืออยู่แปดบาทแล้วมาเอ้ยเหลืออยู่เก้าบาทแล้วมาเอ้ยเอ้ย เอ้ยอะดูยสักกะหมา แม่มันกวนตีนอยู่นะอืม อืม โอเคไม่มีพริก แยกย้ายค่อยมาใหม่ไหมครับนะ ตามที่เห็นเลยนะ ก็ไม่ดีแต่ก็ไม่ได้แย่เออเพราะเมื่อกี้จังหวะวันนี้รู้สึกไอ้เหี้ยตัวเรือนี่มาแปลกๆขวางลายกูมากเลยเนี่ยลายสวยๆมาเหมือนจะลงจะลงเนี่ยมาแบบเนี้ยเห็นไหมปุ๊บแตกกรอบทองปุ๊บเป็นเรือแตกปุ๊บเป็นกบไอ้สัตว์ สองตัวระยำตำบอลไอ้สองตัวนี้แม่งไม่ค่อยจ่ายนะครับนั่นเสือกบ่อยนะอ่ะโอเคเดี๋ยวไปกินกาแฟเดี๋ยววันนี้น่าจะมาเร็วเดี๋ยวอาจจะมาก่อนเที่ยงเนาะเดี๋ยวก็เจอกันใหม่นะครับนะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เช่นเคยไม่แนะนำเล่นตามชมเธอส่วนที่ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ